เด็กว่าทำอะไรเลี่ยมๆได้หมดเนี่ย
เอาลากมันมาลากมามีเสียงด้วยอ่ะ
ถ่าย อ่ามีเสียงได้เปิ้ลหินหน้ามางี้ดิเร็ว
อ่ะลากมาอ่ะ
หินหน้ามาดิหินหน้าหินหน้ามาอีกมุมนึงดินี่หินหน้ามา
เฮ้ยหลายโลละตัวเนี้ยอ่ะ ไม่เป็นไรเห็นแล้วข้างล่างเนี่ย
เปิ้ลหินหน้ามานี่สิแล้วมึงก็ถ่ายไปมุมนู้น
<laughs>
อะไร
เออ เออมีภาพด้วยเห็นภาพกำลังวาง
มันจะได้เห็นปลาไง นั่นนั่นนั่น ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
เออให้เห็นกำลังตกเลยถ่ายจริงๆเรื่องจริงผ่านจอไปเลย
เออเรื่องจริงอะ
แล้วก็ผ่านให้มันวิ่งไปก่อนลูกๆก่อนเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวเหี้ยเดี๋ยวล้ม
<laughs> เหยียบขวดไอ้นั่นน่ะแหละ
ขวดนี่แหละขวดโคกตัวนี้แหละตัววัดนี่แหละ
โอ้ยไหลลงตัวเท่าเมื่อกี้แหละ
อ่ะอ่ะดึงดึงดึง
เห็นไหม <coughs> ฝึกมันดิไปทางนู้นมึงไปทางหน้าโอ้สวนสวนสวนแสงไม่ได้เว้ย
ส่วนส่วนแซง
<coughs> ไอ้เปิ้ลหินหน้ามาหน่อยดิ
ไม่ต้องหินหินดูปลาดูปลา
หินป้ามา หินหน้ามามองหินหน้ามามองกล้องนั่นน่ะลูก
ก็ให้ดูปลาก็ไม่ให้ดูเปิ้ล
ดูคนถ่ายด้วยที่ไปเถอะเอ้ยหน้าตาเป็นไงสวยไหมพอจะขายได้มั้ง ต้องขายปลาเราก็เหยียบขาย
<laughs> เอาเอาเดี๋ยวเข้าไปข้างในอ่ะ ดึงขึ้นมา
นี่มาเปิด เออทีนี้ดึงขึ้นมาออกแรงนะลูกน้ำต่ำนะลูกนะ
เออ อ่ะให้มันเหนื่อยก่อนให้มันเหนื่อยก่อนอย่าไปต้องเร่งเออ <laughs> ติดเชือกแล้ว อ่ะ โอ้โหตัวใหญ่เว้ย นั่นน่ะโอ้ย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 มาแล้วมาแล้ว
ได้ได้
เฮ้ยดึงดึงขึ้นมา ไปเอ้ยค่อยๆ
ติดอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องค่อยๆเรื่อยๆ ใจเย็นเออ
เออ
เออ
ใจฝีมือเขาเอง
เออ
มึงก็ถ่ายหน้าหน้า
เอาปล่อยปล่อยปล่อยเดินไปหยิบเลยเดินไปลากเองขึ้นมา
เฮ้ย ไม่ต้องมึงถ่ายหน้าคนตกมึงสิ
หาอยู่ <laughs> เออ
อ่าถ่ายถ่ายถ่ายมามามุนี่
เออ เออ
ถ่ายนี่เดี๋ยวเอ้ยทีนี้มาถ่ายหน้าคนตกมั่งมานี่ให้เห็นหน้าคนตกมั่ง
เออ
เออทีนี้ถ่ายภาพเคลื่อนไหวเลยละมา
เออ เออ เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเลย
มันมัน
เหนื่อยเลยรถ
เอาขุดไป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 
ฮะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้ขวดไทย
นี่ใหญ่กว่าเมื่อกี้เปล่า
เฮ้เอาถ่ายที่ตั้งทางทีนี้เอาไม้เอาไม้
เมื่อกี้ใหญ่กว่าใช่ไหม เมื่อกี้ใหญ่กว่าใช่ไหม
ไหน ตัวเนี้ยโอ้โหตัวนี้ก็น่ะ นี่เป๊ปซี่อะ
เนี่ย
เป๊ปซี่นี่เท่าไหร่แล้วนะกินโอ้โห มาเดี๋ยวปลดให้ปลดให้
เออเหนื่อย
ไงเนี่ย ดูดิ